ครับ ไฟไหม้บ้าน อยู่ที่พื้นที่หมู่ที่ 2 นะครับ ตำบลย่านรี บ้านพี่นกนะครับ
เออ ไม้ยาวๆ หน่อย
เอาสายน้ำเขาเข้าไปนี่ เข้าไปมันก็ร้อนจ้ะ
ระวัง
โอ้ย กูหลบก่อนเว้ย
ช่วยฝั่งนี้ได้
นี่ นี่ เลี้ยงให้ตรงนั้นก่อน นี่แต่พอลูกพี่ ร่องกระซ่าคนนู้นมันแตกกระแตกว่ะ บ่แตก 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 ไปได้ โอ้ย คว้า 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 คว้า
บ่มีคนรู้เลย คือเจ้าของบ้านก็บ่อยู่บ่ เจ้าของบ้านอยู่เฮ็ดงาน
มันจนกองอดนอนแล้วก่อน ขนาด 7 โมงเลยนี่
เออ กว้างกันนี่คุณกัน
เครื่องตัด เหล็กเครื่อง เจ้าภาพก็มีแต่จอบ อันนี้
สร้างพอเฮ็ดแล้วก็เอาเครื่องมือ นี่เหลือตู้เย็นหลังเดียว เหลือตู้เย็นหลังเดียว
7:30 7:30ก็โทรบอกผมก็ออกมา
แล้วมีอะไรเสียหายมั่ง
ของเสียหายก็มีอุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์ก่อสร้างและเครื่องครัว ไหม้หมด
พวกเหล็กพวกอะไรเตรียมไว้ทำบ้านก็
ไหม้หมดเลยไหม้งอหมดเลยครับ
จะยกบ้านวันไหนครับ เตรียมไว้
เตรียมไว้เนี่ย ยก คือจะยกบ้านที่เตรียมไว้ก็วันที่ 18เริ่มตั้งเสาเอกเสาโท ครับ
พอดีไฟไหม้ก่อน
ไฟไหม้นี่ก่อนบ้านหลังที่อยู่ก่อน
คือของที่เตรียมไว้ก่อสร้างเสียหายหมด
เสียหายครับเสียหายหมดเลยครับ
พร้อมอุปกรณ์ก่อสร้าง
ใช่ถูกต้อง
เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวก็เฮ็ด
ไม่เท่าเที่ยงจุดไฟไฟไหม้กอไผ่
แต่บ้านที่ไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมตอนไฟไหม้นี่
ไม่มีใครอยู่ค่ะทำงาน
ยาย เหตุเกิดประมาณจักโมงยาย
7 โมง 7 โมงกว่าๆนี่ล่ะ ยายก็บ่ฮู้ว่าไฟไหม้บ้านเนาะ ว่าแต่ไฟไหม้กอไผ่ ก็บ่นึก จนว่าไหม้ไปบักหลายแล้ว ที่นี่เขาเอิ้นบอกว่าไฟไหม้บ้าน จังค่อยฮู้ จักไผแกล้งเอารถมาก็บ่ฮู้จัก
มาดับ
มัวแต่ดับไฟ แล่นตักน้ำอยู่ทางพุ่นดับทางพุ่น ก็เหลือ อยู่ตู้เย็นหลังหนึ่งกับพัดลมตัวหนึ่งแค่ นั้นก็เบิดเครื่องไม้เครื่องมือการอิหยังยังบ่เหลือจักอย่าง
เพราะว่าไฟไหม้ ก่อไผ่น่ะปูเปปูเปเขาบอก
เกิดเหตุนะว่ามีคนอยู่
บ่มีใครอยู่ มีแต่เขาเห็นแต่ควันมันขึ้น
โอ้
พอควันมันขึ้นเขาคิดว่าจุดไหม้ว่าจุดกอไผ่จุดอะไรอย่างนี้ว่าเขาคิดว่าแต่หนูอะจุดกอไผ่ปรับพื้นที่ว่าสิเฮ็ดบ้านใหม่ เพราะว่า มันบ่แม่นบัดที่นี่ ก็เห็นแล้วตอนมันไหม้หมดอยู่แล้ว
ไหม้ไปหลายแล้วนี่ใช่
เอกสารทุกอย่างของทุกอย่างหนูบ่มีหยังเหลือหรอกอยู่ในไฟหมดแล้ว บ่มีหยังเหลือเอกสารก็บ่มีอะไรก็บ่มีแล้ว
เหลือแต่พระองค์เดียวนี่บ่
นี่ล่ะเหลือหลวงพ่อนี่ล่ะ
ต้องสู้ ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ มันลับตาด้วยเนาะตรงนี้ก็เลยแบบจะมองคนจะมองไม่เห็น
พรุ่งนี้ยกเสาเอกเสาโท
ไป มาย้ายแล้วพี่
แบบไม่มีใครเห็นก็เลยเอาไม่ทัน
เหมือนกับไฟไหม้กอไผ่
โอ้น่าจะไปเห่าโอ้ยกัด ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยเราคิดแบบนี้เราจะรู้สึกว่า ดีจะบุญนะที่ กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันช่วยนะคะ เอางั้นดีกว่าพวกเราจะต้องก้าวต่อไป นั่นเพื่อเราก็
7 นาฬิกานะครับ20 นาที นะครับ เจ้าที่ของอบต.ย่านรีก็ได้รับ นะครับ แจ้งเหตุว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับที่บ้านท่าทองดำหมู่ที่ 2ตำบลย่านรี นะครับ ทางอบต.ย่านรีก็ได้จัดชุดนะครับดับเพลิงกับปภ นะครับลงพื้นที่นะครับมาดับเพลิงแต่ว่า ซึ่งโดยสภาพเราเป็นบ้านไม้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ดับ ไปได้นะครับ แล้วประกอบกับรถดับเพลิงของอบต.ย่านรีเราก็ชำรุดทรุดโทรมก็ดับได้ประมาณนี้ครับตามสภาพที่เห็น นะครับก็ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยว ก็ทั้งนายกทั้งรองทั้งปภเจ้าที่ของเราก็ลงพื้นที่ทั้งหมดครับ
เบื้องต้นจะมีการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวก็ให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับ แล้วก็เจ้าที่พัฒนาสังคมนะครับในความช่วยเหลือ ในส่วนของอบต.ก็คงจะ ช่วยเหลือในเหตุฉุกเฉินกรณีพิเศษนะครับ เหตุไฟไหม้บ้านนะครับ ก็ต้องเอางบกลางนะครับมาช่วยเหลือต่อไปนะครับ ตามอำนาจหน้าที่ของอบต.ครับ
ความเสียหายจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความเสียหายนี่ก็ทั้งหลังนะครับต้องให้ช่างคำนวณก่อนนะครับว่าความเสียหายนั้นประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอบต.เราก็ช่วยได้แค่ในส่วนหนึ่งก็เต็มที่ก็ 49,000 กว่าบาท นะครับ เต็มที่กรณีไฟไหม้ทั้งหลังนะครับ ช่วยได้ประมาณนี้